มี2ตัวแทนจากประเทศไทยหากชนะได้ก็จะได้เข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายหรือว่ารอบ32ทีมซึ่งเป็นสิ่งที่ ทุกทีมปรารถนาคู่แรก เมืองทองของเรานะครับเป็นรองแชมป์จากไทยต้องไปเจอรองแชมป์จากจีนหลายคนถามผมว่าเมื่อไหร่ไทยจะไปบอลโลกดูง่ายๆครับถ้าสโมสรของเราไปเจอสโมสรจากจีนจากญี่ปุ่นแล้วเป็นยังไงนั่นจะเป็นตัวตัดสินที่ดีที่สุดรองแชมป์ไทยเจอรองแชมป์จีนอะไรจะเกิดขึ้น ดูกันครับ เจอกับเซี่ยงไฮ้ครับเซี่ยงไฮ้ในชุดแดง นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับวูเล่ กองกลางจีนยิงให้กับทางด้านเซี่ยงไฮ้นำก่อน 1-0 ครึ่งหลังดาริโอคอนกามิดฟิลด์อาร์เจนตินายิงให้เซี่ยงไฮ้นำเมืองทองเป็น 2-0 นะฮะแล้วก็ก่อนจบเกมแป๊บเดียวครับวูเล่โดดซัดเข้าไป3-0 รองแชมป์จีนชนะรองแชมป์จากไทยไปนะครับเท่ากับว่าทีมแรก เมืองทองไปแล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งทีมก็คือทางด้านของฉลามชลชลบุรี FC ซึ่งจะต้องไปที่ประเทศญี่ปุ่นไปเจอกับทีมที่มีชื่อว่าโตเกียวเนี่ยนะครับโตเกียวฤดูกาลที่แล้วเป็นอันดับ4ของญี่ปุ่นอ่ะเมื่อกี้เมืองทองโดนไปแล้ว3ชลบุรีจะเป็นอย่างไรแต่อากาศเขาบอกว่าเย็นมากนะฮะเราอาจจะไม่ชินใบ้ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันดูกันฮะ โตเกียวในชุดม่วงครับต้องบอกงานนี้มีการสอนบอลนะฮะเริ่มมาอาเบะกองหน้าวัย 28 ครึ่งแรกฉลามชลโดนไป3แผลครับ ครึ่งหลังมาเอดะกองหน้าวัย 34 ซัดเป็น 4-0 หลังจากนั้นโยเตโมโตะ 5-0 และนาทีสุดท้ายคุณผู้ชมครับ เฮโรกิ คาวาโนะล็อกคาวาโนะล้ม คาวาโนะได้จุดโทษ คาวาโนะจะทำยังไงครับ คาวาโนะ ซัดลูกที่2ของตัวเอง ผมไม่อยากจะอ่านเลยนะฮะ9-0ครับเปลี่ยนเรื่องไปเรื่องต่อไปเลยดีกว่านะฮะไป FA ครับ ถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอังกฤษนะครับตอนนี้คือรอบ32ทีมสุดท้ายสาวกหงแดงต้องลุ้นนะฮะเพราะว่านัดที่แล้วเสมอกับเวสต์แฮมในบ้าน 0-0 คราวนี้ต้องมาตัดสินชะตาว่าลิเวอร์พูลจะสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบ16ทีมสุดท้ายได้หรือไม่ ลุ้นกันเหงื่อแตกครับ ครึ่งแรกครับ ค้อนก็ทุบหงไปซะมิเชล อันโตนิโอครับปีกวัย 25 1-0 เวสต์แฮมในชุดเข้มนะครับแต่เปิดครึ่งหลังเพียงแค่2นาทีเพชรเม็ดหงฟิลิเป้คูตินโญ่1-1ครับผู้จัดการทีมเพิ่งผ่าไส้ติ่งมาฮะโดดมากไม่ได้นี่ดีใจแบบชิลๆจบเกม 1-1 ต้องต่อเวลาพิเศษ30นาทีและนาทีสุดท้ายครับอังเจโลออกบอลหน้ากองหลัง191เซนอิตาลีโขกให้เวสต์แฮมชนะลิเวอร์พูล2-1เอาละวันนี้บ้านโดน ไปที่น่านเพราะที่น่านเขามีการวิ่ง แบบ ซูเปอร์แมน กางเกงในแดงด้วยครับ ปกติวิ่งผลัดก็จะส่งไม้กันแต่นี่คือการแข่งขันวิ่งซูเปอร์แมนและซูเปอร์แมน top shot ก็คือกางเกงในนั่นเองนะครับนี่แหละครับวิธีส่งไม้คือถอดโกโกโนวู้ โอ้โหนี่กางเกงในสีแดงร้อนแรง ไปต่อกันสปอร์ตกูรูครับ